สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Merry Magic นะคะ วันนี้จะมาถามไพ่นะคะ เกี่ยวกับ ภาพรวมปีหน้านะคะ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีเมษนะคะ ว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ คนที่เกิดในลัคนาราศีเมษนะคะ ภาพรวมปีหน้าเป็นอย่างไรนะคะ ใบแรกนะคะ ได้สิบดาบนะคะ เป็นรูปผู้หญิงนะคะที่ ผ่านศึกหนักมานะคะ ด้านหลังก็ โดนดาบแทงนะคะ บาดเจ็บร้องไห้นะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ ที่หน้าหน้าผากของเธอนั้นก็มีดวงตา ที่สามเปิดออกนะคะ หลังจากที่ผ่าน บทนะคะ บททดสอบที่ค่อนข้างหนักมานะคะ ก็เหมือนกับตื่นรู้นะคะ ต่อมาได้ราชินีถือถ้วยนะคะ ที่ ดูมีความ ใจเย็น มีความสงบนะคะ มีสตินะคะ อยู่กับปัจจุบันนะคะ ต่อมานะคะ ได้ราชินีถือดาบ นะคะ ผู้ที่ดูมีความกล้าหาญ มีความมุ่งมั่น มีความเด็ดขาด ในรูปนี้จะเห็นว่าเป็นเหมือนกับผู้หญิงในรูปแรกนะคะ ที่ค่อยๆพัฒนาขึ้นมา จากเดิมที่ได้รับบททดสอบมานะคะ ก็เหมือนมีการเติบโตขึ้นนะคะ เป็นราชินีที่ มีทั้งความอ่อนโยนและก็ความเข้มแข็งนะคะ ดวงตาที่สามอันนี้นะคะ ก็มาปรากฏอยู่ในรูปนี้ อันนี้คือตอนที่หลังจากผ่านพ้นบททดสอบแล้วนะคะ ก็เหมือนกับตื่นรู้นะคะ เติบโตพัฒนาตนเองขึ้นมานะคะ ต่อมานะคะ แปดเหรียญนะคะ เป็นผู้หญิงที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ ในการที่จะแกะสลักหินให้เป็นเหรียญนะคะ เหมือนมีเป้าหมายนะคะ แล้วก็ลงมือทำสร้างเป้าหมายของตนเองนะคะ อย่างขยันขันแข็งนะคะ และก็สุดท้ายนะคะ ได้เดอะซันนะคะ เป็นรูปผู้หญิงที่ มีแสงเรืองรองออกมานะคะ เป็นเหมือนกับดวงอาทิตย์ที่สดใสนะคะ อันนี้ก็เปรียบเหมือนกับ เวอร์ชั่นที่ดีที่สุดนะคะ ที่ เหมือนกับผู้หญิงคนนี้นะคะ ค่อยๆเติบโตนะคะ มาเป็น The Sun นะคะ ดังนั้นนะคะ ในปีหน้า พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ก็จะเป็นปีที่คนที่เกิดลัคนาราศีเมษนะคะ ก็มีโอกาสที่จะเจอบททดสอบครั้งใหญ่นะคะ ที่จะมา ช่วยพัฒนานะคะ ช่วยฝึกฝนนะคะ ให้คนที่เกิดลัคนาราศีเมษนั้นนะคะ ได้เติบโตได้พัฒนาขึ้นนะคะ ได้สามารถที่จะสร้าง อนาคตที่สดใสนะคะ ที่ เป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะคะของคนที่เกิดลัคนาราศีเมษเลยนะคะในปีหน้านะคะ ดังนั้นเนี่ยก่อนที่จะเจออนาคตที่สดใสเนี่ยคนที่เกิดในลัคนาราศีเมษเนี่ยก็อาจจะเจอบททดสอบที่ค่อนข้างหนักนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ บททดสอบนี้ก็คุ้มค่านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกับไพ่ขยายกันนะคะ ใบแรกนะคะได้เบอร์สิบหก Shaky Foundation นะคะ อันนี้เป็นรูปสวนสนุกนะคะอ่าเป็นม้าหมุนนะคะ ที่ตรงฐานเนี่ยดูไม่มั่นคงนะคะ ดังนั้นเนี่ยบททดสอบที่คนเกิดลัคนาราศีเมษนะคะ มีโอกาสที่จะพบเจอในปีหน้านะคะ ก็จะเป็นเรื่องความรู้สึกที่ไม่มั่นคงนะคะ ความรู้สึกที่ว่าไม่มีใครเนี่ยสามารถที่จะช่วยเหลือหรือสนับสนุนนะคะ ในเป็นช่วงเวลาที่อาจจะดูยากลำบากนะคะ เพราะคนที่จะช่วยเนี่ยก็อาจจะช่วยไม่ได้นะคะ รวมถึงนะคะไอเดียความคิดนะคะ ความคาดหวังนะคะ ของคนที่เกิดลัคนาราศีเมษเนี่ย ก็จะมีเหตุที่อาจจะไม่สามารถนำมาปฏิบัติได้ หรือว่ามันไม่ได้เป็นไปตามที่คาดหวังนะคะ ก็เป็นช่วงที่จะมีช่วงหนึ่งนะคะ ที่คนที่เกิดลัคนาราศีเมษเนี่ยจำเป็นที่จะต้องดึงศักยภาพของตนเองออกมานะคะ ในการที่จะแก้ไขสถานการณ์ที่กล่าวมานะคะะมันเป็นช่วงที่เหมือนกับทุกอย่างมันมันไม่เป็นไปดังที่คนที่เกิดลัคนาราศีเมษคาดหวังนะคะอ่าก็เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ ว่าไพ่อยากจะบอกอะไร ต่อมานะคะได้เบอร์ หกสิบหก The Law of Balance นะคะอ่าเป็นเรื่องของการทรงตัวค่ะ ในรูปเนี่ยแทนด้วยผู้หญิงที่เต้นบัลเล่นะคะ ซึ่งการเต้นบัลเล่เนี่ยต้องอาศัยทักษะการทรงตัวที่ดีนะคะ ดีมากๆนะคะ ต้องอาศัยการฝึกฝนนะคะ การมีสตินะคะ แล้วก็มีสัญลักษณ์ของหยินหยางเนี่ยคือสัญลักษณ์ของการสมดุลนะคะ การไม่ทำอะไรที่เอียงไปด้านใดด้านหนึ่งนะคะ ดังนั้นเนี่ยในปีหน้านะคะไพ่ก็ออกมามาบอกนะคะว่าในการที่จะผ่านบททดสอบเนี่ยคนที่เกิดลัคนาราศีเมษเนี่ยก็จะได้เรียนรู้นะคะในเรื่องของการประคองตัวนะคะ ใช้ชีวิตอย่างสมดุลนะคะ เรียนรู้ที่จะประนีประนอมนะคะ แล้วก็ใช้สตินะคะ ใช้ความรอบคอบนะคะ ในการที่จะตัดสินใจนะคะทำอะไรก็ตามในการที่จะแก้ไขปัญหานะคะ แก้ไขสถานการณ์ที่ยากลำบากนะคะ ที่เป็นช่วงเวลาที่มันไม่เข้าข้างนะคะ ต้องใช้สติใช้ความใจเย็นนะคะ ใช้การประนีประนอมนะคะ แล้วก็จะสามารถประคองตัวให้ผ่านช่วงเวลานี้ไปได้นะคะ ต่อมา ได้เบอร์หกสิบเอ็ดเฟิงฉุยบัตเตอร์ฟลายนะคะ อ่าเป็นเรื่องของ การจัดฮวงจุ้ยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรูปเหมือนกับการ renovate นะคะ renovate ห้อง renovate บ้าน renovate ที่ทำงานนะคะ ไพ่ใบนี้ก็ออกมาบอกนะคะว่าในปีหน้าเนี่ยก็เป็นปีนะคะที่ คนที่เกิดลัคนาราศีเมษเนี่ยจะได้มีการเรียนรู้นะคะในการที่จะเคลียร์สิ่งเก่านะคะออกไปนะคะเพื่อที่จะ ต้อนรับสิ่งใหม่ที่เป็นสิ่งที่ดีกว่าเข้ามานะคะอาอาจจะเป็นในเรื่องของสิ่งของนะคะอันไหนที่ไม่ใช้แล้วนะคะก็บริจาค นะคะสิ่งของที่เสียนะคะก็ทิ้ง นะคะในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะก็ คนที่เกิดลัคนาราศีเมษก็เหมือนกับจะได้เรียนรู้นะคะในการที่จะเลือกคนนะคะที่จะ เป็นคนที่ จะอยู่แวดล้อมกับคนที่เกิดลัคนาราศีเมษได้นะคะเป็นคนที่เข้าใจแล้วก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันได้นั่นเองนะคะ ในเรื่องของการงานในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่นะคะ คนที่เกิดลัคนาราศีเมษเนี่ยก็จะได้เรียนรู้นะคะในการที่จะเลือกนะคะงานหรือว่าตำแหน่งที่เหมาะกับตัวเองนะคะที่มันใช่นะคะกับตัวเอง ในเรื่องของการเงินคนที่เกิดลัคนาราศีเมษก็จะได้เรียนรู้นะคะในการที่จะเคลียร์ภาระนะคะการเงินนะคะให้หมดก่อนนะคะ รู้จักที่จะยับยั้งชั่งใจนะคะไม่รีบเร่งใช้จ่ายเคลียร์ ภาระให้หมดก่อนนะคะ รวมถึงในเรื่องของพฤติกรรมนะคะคนที่เกิดลัคนาราศีเมษเนี่ยก็จะได้เรียนรู้นะคะในการที่จะ เคลียร์นะคะความคิดลบนะคะแล้วก็ฝึกฝนนะคะที่จะ คิดบวกมากขึ้นนะคะมองหาโอกาสนะคะแล้วก็กล้าที่จะ เขาเรียกนะคะกล้าแล้วก็มีความหนักแน่นนะคะที่จะ นำความฝันหรือไอเดียของตนเนี่ยมาลงมือทำให้มันเกิดเป็นผลเป็นรูปธรรมขึ้นมาได้นะคะอ่าเป็นเหมือนกับการเคลียร์นะคะอะไรที่มันใช้ไม่ได้แล้วอะไรที่มันไม่ดีนะคะให้ออกไปนะคะเป็นปีที่ คนลัคนาราศีเมษจะ ได้รับบททดสอบที่จะต้องเรียนรู้ในเรื่องเหล่านี้นั่นเองนะคะต่อมา ได้เบอร์สิบห้านะคะ Cherish Pet นะคะอ่าเป็นสัตว์เลี้ยงนะคะที่ได้เป็นสัตว์เลี้ยงแสนรักนะคะก็คือน้องแมวนั่นเองนะคะ ไพ่ใบนี้นะคะออกมาบอกนะคะว่า ด้วยความพยายามนะคะแล้วก็มุ่งมั่นนะคะ ของคนที่เกิดลัคนาราศีเมษเนี่ยจะทำให้ คนที่เกิดลัคนาราศีเมษเนี่ยผ่านพ้นช่วงที่ยากลำบากไปได้นะคะแล้วคนที่เกิดลัคนาราศีเมษเนี่ยก็จะแวดล้อมไปด้วยคนที่เข้าใจนะคะแล้วก็ชื่นชมความพยายามของคุณอย่างแท้จริงคนที่จะประคองแล้วก็เป็นกำลังใจให้คนที่เกิดลัคนาราศีเมษอย่างแท้จริงนะคะ ต่อมานะคะ ได้ เบอร์เจ็ดสิบหกนะคะ Culture นะคะ อันนี้เป็นรูปเหมือนหมากรุกนะคะที่มีป้ายบอกว่าไปทางเดียวนะคะ เดินได้ทางเดียวถอยกลับไม่ได้ ไพ่ใบนี้เอามาบอกนะคะว่า จริงๆแล้วเนี่ยเส้นทางนะคะมันไม่ได้มีแค่ทางเดียวนะคะ คนที่เกิดลัคนาราศีเมษเนี่ยในปีหน้านะคะ ให้ลองคิดนอกกรอบนะคะ ให้มองหาทางเลือกนะคะและก็ให้อ่อนโยนกับตนเองนะคะให้อ่อนโยนกับคนรอบข้างที่ดีกับคุณนะคะ การสื่อสารนะคะด้วยความเมตตานะคะ จะช่วยเยียวยานะคะสถานการณ์ที่มันไม่เป็นใจได้นะคะ เพราะว่า มันคือบางทีเนี่ย คนอื่นเขาจะบอกว่าทางที่จะไปมันมีทางเดียวแต่จริงๆแล้วเนี่ยมัน มันอาจจะไม่ได้มีทางเดียวนะคะ เหมือนกับว่าเวลาที่คุณอยู่กับสถานการณ์ที่มันยากลำบากเนี่ยคุณถ้าคุณจดจ่อมันมันจบสิ้นแล้วมันไม่มีทางไปต่อ มันก็จะไม่เห็นทางแต่ถ้าคุณนะคะคิดดีๆนะคะใช้ตาที่สามของคุณนะคะใช้สตินะคะ ใช้ความมุ่งมั่นกล้าหาญนะคะคุณจะเห็นทางที่มันไม่ใช่แค่ทางเดียวมันมีทางอื่นนะคะที่มันอาจจะดีกว่าเดิมนะคะที่มันเป็นเหมือนกับ ฟ้าหลังฝนนะคะที่มันสดใสกว่าเดิมอีกนะคะอ่าเป็นทางที่จะทำให้คนที่เกิดลัคนาราศีเมษเนี่ยเติบโตนะคะตื่นรู้แล้วก็สดใสมากกว่าเดิมนะคะดังนั้นเนี่ยเวลาเจอปัญหานะคะ ต้องค่อยๆคิดให้รอบด้านนะคะแล้วก็คิดอยู่เสมอว่า ทางแก้ปัญหาไม่ได้มีทางเดียวนะคะ อ่า แล้วก็ใจดีกับตนเองใจดีกับคนที่เขารักและก็ห่วงใยคุณจริงๆนะคะเวลาที่เกิดเรื่องก็ต้องมีสตินะคะอย่าใช้อารมณ์นะคะที่อาจจะ อารมณ์ฉุนเฉียวกับคนรอบข้างนะคะให้ให้ยึดหลักนะคะให้มีความเมตตานะคะ ต่อตนเองแล้วก็ต่อคนรอบข้างที่เขารักแล้วก็หวังดีห่วงใยคุณด้วยนะคะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ ได้เบอร์สามเบอร์ห้าสิบสามทาราเทพีนะคะพระแม่แห่งความบริสุทธิ์และการหลุดพ้นนะคะ ปีหน้าพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะก็ เป็นปีที่คนที่เกิดลัคนาราศีเมษนะคะจะนะคะได้เรียนรู้นะคะเติบโตขึ้นนะคะเหมือนกับชำระล้างนะคะอาจจะเป็น ผลการกระทำในอดีตนะคะที่เหมือนกับจะมา ชดใช้นะคะให้จบไปนะคะเป็นเหมือนกับการบริสุทธิ์แล้วก็หลุดพ้นนะคะเพื่อที่จะ ได้พบเจอกับ อนาคตที่สดใสกว่าเดิมนั่นเองนะคะในปีหน้าพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะก็ขอขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ